มาวาดเจ้าแมวน้ำแบบง่ายๆกันค่ะ ตอนแรกเราก็วาดเหมือนแคปซูลใช่ไหม แล้วก็มีหางให้แคปซูลเนาะ ให้มันงอกขึ้นมา แล้วก็จมูกตาปากนะคะ มันคล้ายๆกับหมีที่มันไม่มีหูอ่ะ เออ แล้วทำท่าสวัสดีกันนิดนึง จัดตรงกลางกันนิดหน่อย แล้วก็เอา layer วางไว้ด้านล่าง ตั้ง reference ที่ layer เส้น แล้วก็ลากสีมาลง ลงง่ายๆเลยนะคะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมา Clipping Mask นะคะ แล้วก็เลือก Soft Light ไปที่สีขาว เพื่อทำให้แบบมันดูปุ๊กปิ๊กเนาะ แสงปุ้มปุ้ย ต่อไปเราก็เติม เอ่อ เติมเส้นเนาะ เพื่อไม่ให้มันโล่งจนเกินไปนะคะ นี่เติมเส้นตามขอบขอบรูปต่างๆ เติมหนวดให้มันด้วย นี่ แล้วก็ข้อดีของการที่เราเปิด layer ขึ้นมา Soft Light นะคะ ก็คือเราเลือกสีพื้นเนี่ยได้ เปลี่ยนสีพื้นปุ๊บสีขาวมันก็เปลี่ยนตามเห็นปะ สนใจเซตบัตรมีขายนะคะ สิบเอ็ด บาท ร้อยเก้า